ตัวแป๊บนึงมีตัวละครที่คลั่งรักไหมตี้เป็นซินเดอเรลล่าเจอผู้ชายคนนี้ถึงไม่มึงจะเจอเขาไม่ได้นานขนาดนั้นหรอกคิดแล้วว่าอีเนี่ยคือเนื้อคู่กูก็ฝังจิตฝังใจลืมรองเท้าแก้วแล้วคือไม่เปลี่ยนคือคนนี้
เออ คือ The Standard Pop มันจะมีพวกแบบ culture บันเทิงต่างประเทศแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อืม
แล้วมันก็จะมีพวกแบบ girl group girl power อะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้พี่ก้อยอ่ะ
อืม
define ตัวเองว่าเป็นใครในสมาชิกวงนั้น แล้วก็พี่ดีม พี่นัตตี้ แล้วก็อาจจะมีวีโอเลตด้วยเอาวงแรกBLACKPINK ก่อน
คือถ้าหน้าเนี่ยกูอยากเป็นเจนนี่อะแต่ถ้าเอาจริงๆถ้าในคอนิสัยอยากเป็นลิซ่าดีเหมือนจีซูมั้ง
อืมอืม เออ
เออ นัตตี้เหมือน
โรเซ่ว่ะเออ
โรเซ่ แต่ให้วีเหมือน เจนนี่เนี่ย คืองั้นกูไปเป็นเจนนี่แล้ววีเป็นลิซ่าละกันแต่ถ้าเป็นคอนิสัยอะชอบลิซ่าด้วยความดูสารคดีอะ
อ่ะ อืม อืมอืม
รู้สึกว่าเราค่อนข้าง sync กับลิซ่ามากเลยรู้สึกแบบ ตัวแทนหญิงไทยปะ
อืมอืม
เขาค่อนข้างมี positive energy
ต่อไปขอย้อนไปนิดนึง เฟย์ฟางแก้วเพิ่งทำเพลง cover ใช่ปะ
บอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวัน
กูเป็นแก้วแน่ๆพี่แก้วเขาจะดูแบบไปทางเท่ๆหน่อย
จริงเหรอ อืม
เฟย์กับฟางเหรอ ไปเลือกกันเองไป พูดตรงๆแล้วแต่
เก่าไปนิดนึง Zaza
ไม่รู้ไงกูเป็นพิมพ์อ่ะ
เออพิมพ์
ดีมันดูเป็นน้ำหวานปะไอ้นี่ก็ไปดูไม่เป็นแก้วนะอันนี้พูดตรงๆคืออาจจะตี้อาจจะมาจากวงอื่นอีกทีนึง คือเป็นคนละวงเป็น
เป็น เป็น Pop Angel Pop Angel
น้องเจ้า Zaza อาจจะไม่ใช่ทางเรา
2002ราตรี
อันนี้เคยคิด
เออจริงเหรอ
ก็เป็นพี่หญิง ก้อยว่าวีเป็นแคทรีอังกฤษ สองคนนั้นอะใช้หน้าดอจัดไปดีมนัตตี้ฮันชื่อฮันและเฮยอฮอ
และสุดท้ายเจ้าหญิงดิสนีย์
ก็อยากเป็นมู่หลาน
อืม
ก็ชอบมาก
อืมอืม
มันเป็นผู้หญิงที่มี energy แบบรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีความเชื่อในการที่จะสู้เพื่ออะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่ง sense ของเขาคือสู้เพื่อครอบครัว
อืมอืมอืม
เราค่อนข้างแบบค่อนข้างรักครอบครัวมากเช่นแบบพ่อแม่ป่วยหรืออะไรเงี้ยกูรู้สึกว่ากูสามารถยกภูเขาได้อะ
อืม
feel นี้เลยก็เลยรู้สึกว่าเป็นมู่หลานละกัน
อืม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  อืม
อีกสี่คนอ่ะ
เบลซินเดอเรลล่าใครวะสโนไวท์
ก็ให้วีเป็นเบลนะ คือไอวีเนี่ย คือเบลอ่านหนังสือปะ
อืม
feel นั้นปะ
ใช่
วีมีได้ทุกวันนี้ส่วนหนึ่งเพราะมันแบบ มันทะเยอทะยานนะหมายถึงว่าเราชอบความแบบขวนขวายความแบบเนิร์ดบางอย่างของมันการทำเพลงสมมติว่าเวลาก็คุย acting กันมันก็จะคุยมันมากก็รู้สึกมีความเนิร์ดของสิ่งนั้นอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ให้วีเป็นเบล ดีมอะนึกถึงสโนไวท์อะไม่รู้ทำไม
อืม
รู้สึกดรีมมันมี sense ของความเป็น giver แบบมีคนทุกข์ยากแล้วแบบ ช่วยเขา energy เบาๆที่แบบว่า ร้องเพลงให้สัตว์ให้ปลา คนแค่ไม่อยู่เราทำงานดูเป็นอย่างนั้นได้
อืมอืม
ด้วย sense ของการที่มันอยากมีลูกเลี้ยงลูกอะไรแบบนี้ด้วย
อ่าอ่าอ่า
เป็นสโนไวท์พี่ตี้เหรอ
จัสมิน จัสมินทำอะไรนะ
แล้วไม่ทำอะไรอ่ะ
เออขี่พรมอลาดิน
ขี่ผมนี่ไงความทรงจำเดียวที่มีคือขี่ผมอะตัดไปตัวแป๊บนึงมีตัวละครที่คลั่งรักไหมตี้เป็นซินเดอเรลล่าเจอผู้ชายคนนี้ถึงไม่มึงจะเจอเขาไม่ได้หนาขนาดนั้นหรอกคิดแล้วว่าอีเนี่ยคือเนื้อคู่กูก็ฝังจิตฝังใจลืมรองเท้าแก้วแล้วคือไม่เปลี่ยนคือคนนี้และชีวิตก็เป็นอย่างนี้อยู่ตอนนี้ได้จัดไป